ตัวนี้ อัดอิฐคานนะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งเสร็จวันนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบเครื่องแล้วทำสีต่อนะครับ ตัวนี้เครื่องอัดอิฐคานนะครับดึงง่ายๆลื่นๆเลยนะครับไม่หนักมือครับ หนาสิบสี่เซนนะครับยาวสามสิบเก้าสูงสิบเก้านะครับสามารถเปลี่ยนแม่พิมพ์เป็นอิฐบล็อกธรรมดาได้นะครับ มีให้เลือกทั้งไฟสองร้อยยี่สิบและไฟสามร้อยแปดสิบนะครับ มอเตอร์ของร้านเราจะเป็นมอเตอร์มิตซูบิชินะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้ไฟสามร้อยแปดสิบนะครับ สามารถเลือกใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า เรามีบริการส่งติดตั้งสอนการใช้งานทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ อัดออกมาเรียบๆเนียนๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ของมีพร้อมส่งนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ ตัวนี้ตากไว้หนึ่งคืนนะครับตื่นเช้ามาก็จะแข็งและจับที่ตัวก้อนอิฐได้นะครับ ตัวนี้ทดสอบกันสองแม่พิมพ์นะครับเครื่องเดียวกันครับทั้งแม่พิมพ์อิฐบล็อกแล้วก็แม่พิมพ์อิฐคานนะครับ เมื่อวานเราลองอิฐบล็อกครับวันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแม่พิมพ์อิฐคานนะครับ นะครับ อัดออกมาเรียบๆเนียนๆสวยๆเลยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับเข้าโค้งเข้ามุมสวยหมดนะครับ ส่งติดตั้งสอนการใช้งานให้ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้เราใช้งานเสร็จนะครับเราก็จะทาน้ำมันเก็บไว้นะครับไม่งั้นจะขึ้นสนิมครับ น้ำมันโซล่าน้ำมันเก่าน้ำมันดำได้หมดเลยนะครับ